ครับผม สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ วันนี้พาบรรยากาศ ช่วง5 โมงกว่า มาดูบรรยากาศในอู่สงวนศักดิ์ นะครับ อ๋อ นี่พาเดินดูนะครับ ช่วง5 โมงกว่าตอนบรรยากาศช่างเลิกงานกันนะครับ คืนนี้น่าจะมีโอทีต่อ อันนี้เป็นอิซูโรบอคอป โรบอคอป 4HK ตัวคันนี้เป็น อันนี้ก็ 4HK เหมือนกันนะครับแต่เป็นหัวมีแคปสีน้ำเงิน นี่ครับ เป็นสีฟ้าน้ำเงินฟ้านะครับ นี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับคันนี้ ครับผมก็เอามาให้ดูกันนะครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆ ในอู่ช่วงนี้ก็พอดีครับช่างก็ เลิกงานพอดีนะครับมาก็จะเงียบหน่อย นี่ครับคันนี้เป็นฮีโน่เมกาหัวไม่มีแคปนะครับ อันนี้เป็น JO7E 5 สูบนะครับเครื่องคอมมันเร็ว นี่ อ๋อเพิ่งเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ เดี๋ยว ไปดูรถเทรลเลอร์กันนะครับ พาไปดู ต่อรถเทรลเลอร์ไว้อีกหนึ่งคันนะครับอันนี้ผมก็ จำไม่ได้ว่าของลูกค้าจังหวัดไหนสั่งนะครับเป็นหางยาวมากครับดูบันได หางเลด ฮีโน่เมกา นี่เป็น10 ล้อแทนเตียจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมากที่อู่ก็จะใช้เป็นรุ่นนี้หมดนะครับสำหรับทำรถเทรลเลอร์ กำลังทำแอร์ แบตหมดนี่ มีกันชน แบตหมด อันนี้ทำแอร์นะครับอ้าว อันนี้หางเลดนะครับ อ๋อนี่ภายใน ถอดกำลังจะเอาไปล้างนะครับ ครับผมก็ถ้ามีเวลาจะมา ถ่ายวิดีโอให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศนะครับแต่ช่วงนี้แดดยังดีอยู่ อันนี้มีคู่แฝดนะครับเป็นฮิโนเมกาให้ดูคันเมื่อกี้นะครับเครื่อง JO7E เหมือนกัน ครับ หัวไม่มีแคป อันนี้ลูกค้าสั่งไม่ใส่ของแต่งนะครับขอเป็น เหมือนถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นก็คือตัดผมทรงนักเรียนนะครับ เอาแบบมาตรฐานเรียบร้อยที่สุดนะครับ สั่งเป็นฝาแฝดนะครับทั้งคู่เลย JO7E 210 แรงนะครับ แต่รอแค่เลิกลูกค้ามารับนะครับสำหรับคู่ฝาแฝดนี้ นี่ครับกระบะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง260แรงนะครับไอ้เทรลเลอร์ พีอาหางขนาดนี้เขาไปขึ้นรถอะไรเนี่ย ขึ้นอะไรแมคโคร รถเกต ถึงว่าแมคโครมันจะยาวไปเนาะ โอ้โห ดูบันไดซะก่อน โอ้โหบันไดยาวจัดเลย อดีตเป็นผู้พันนะครับตอนนี้ก็ต้องมาพันสายไฟนะครับ ทำตัวไม่ดี ทำตัวไม่ดีครับ จากเดิมเป็นผู้พัน ตอนนี้ต้องมาพันสายไฟนะ นี่ครับ คู่นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีลูกค้าจองหรือยังเพิ่งจะมาลงไม่กี่วันนะครับ แบบฮิโนเมกานะครับคู่นี้อ๋อนี่จองแล้วนะครับ นี่ ลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ โหมีแคป ส่วนคันนี้ จองแล้วนะครับลูกค้าเก่าจากจังหวัดสระบุรีนะครับ ลูกค้าเก่านะครับ อ๋อคันนี้เลื่อนช่วงนะครับน่าจะใกล้เสร็จแล้ว คันนี้ก็ ลูกค้านะครับที่เพิ่งมาออกไปเมื่อไม่กี่เดือนนะครับ แล้วเอาไปใช้งานแล้ว ลูกค้าบอกนี่ใช่ครับนี่ลูกค้า เก่าเป็นทหารนะครับ เป็นทหารอากาศนะครับพี่ออกไปคันที่แล้วบอกว่าใช้ดีนะครับ กลับมาเอาอีกคันหนึ่ง ส่วนมากที่จะเห็นอู่ สงวนศักดิ์ก็จะลูกค้าเก่าที่เอาไปใช้นะครับก็จะมาสั่งต่อเพิ่ม โอ้ เด็ก จากโอ๊ตวันนี้มีโอทีป่ะ อ๋อนี่มีโอทีนะ โอ้คันนี้สวยครับสีเขียว นี่ตัวนี้สีเขียว โอ้นี่สวยครับฮิโนเมกาเหมือนกัน นี่เขียวตัดด้วยลายเหลืองนะครับ ลายกระบะเหลือง เส้นดำอ๋อมีชมพูแซมด้วยนะครับ อันนี้เครื่องอ๋ออันนี้เครื่อง210 K5 210โอ้โหเครื่องตัวนี้ราคาโหดมากนะครับตอนนี้ K5 นี่ครับโอ้โห หนึ่ง เดี๋ยวไว้ใกล้ๆเสร็จนะครับเดี๋ยว ค่อยมาดู รายละเอียดกันอีกที อ๋อนี่มี OT ต่อ อ๋อครับคันนี้ที่เคยลงเพจไปเมื่อวานนะครับ พรุ่งนี้ลูกค้าเดินทางมารับรถ อันนี้ล้างนะครับ โอ้โห อ๋อครับผมใครใช้ให้มาล้างรถเลยเนี่ย
อ๋อได้เลิกออก
ตก ได้เลิกออกพรุ่งนี้
ต้องล้างเองนะครับ
ล้างเองเลย
ไม่เลี่ยมไม่ได้
ไม่เน้นของแต่ง มาตรฐานทรงนักเรียน อันนี้ทรงนักเรียนสีม่วงครับ ตรงนี้เหมือนอาจจะมืดตรงนี้นะแต่ตัวจริงมันจะสว่างกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง JO 8C นะครับ210แรง ครับใช่ เครื่องไม่มีเทอร์โบไม่ใช่ความเร็วแต่ราคาแพงมากนะครับตอนนี้ น่าจะอยู่ประมาณราคาพร้อมใช้งานน่าจะ 901,000 นะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ จะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอิสุโรบคอป กระบะดัมเกษตรนะครับ นี่สวยครับอันนี้ โอ้ผมว่าชุดแต่งขนาดนี้พอแล้วนะครับ สำหรับการใช้งานความสวยกำลังดีเลย โอ้โหขนาดกระบะ ครับโอ้โหกระบะสูงผมก็จำไม่ได้นะครับว่ากี่เมตร อันนี้ลูกค้าสั่งมาเลยนะครับ เป็นดัมเกษตรนะครับ สีขาวล้วน เดี๋ยวมาดูนี่สีเหลืองนะครับ นี่มาดูคันนี้ นี่ครับโอ้โหเหลือง เหลืองกระบะ ลายน้ำเงินสวย ผมชอบมากเลยนะครับสีนี้เป็นน้ำเงินเนี่ยตัดลายแบบนี้โอ้โหสีนี้คันนี้ชอบสีมากเลย สวยมากครับ เอาไว้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวไว้ใกล้เสร็จเดี๋ยวจะ มาเจาะรายละเอียดให้ดูนะครับสำหรับคันนี้ นี่สวยมากลายกระบะ เป็นฮีโน่เมกานะครับรถตลาดตอนนี้ก็จะเป็นฮีโน่เมกานะครับส่วนมาก ซื้อง่ายขายคล่องนะครับใช้ง่ายด้วย นี่คันนี้ก็ฮีโน่เมกาเหมือนกันนะครับ นี่สีฟ้าครับ เป็นน้ำเงินฟ้านะครับไม่ใช่น้ำเงินเข้ม นี่ โอ้โหหล่อครับคันนี้ ย้อนไป15 ปีที่แล้วนี่ถ้าผมได้ขับรถแบบนี้ก็ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดไงเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นทรงที่สวยมากนะครับ ไม่ได้ยออู่นะครับแต่คือมองภาพโดยรวมเอาเองนะครับ ทั้งทรงทั้งลวดลายนะครับ สัดส่วนแหนบการวางโอ้กระทะโครเมียม นะครับ ด้านนี้อาจจะย้อนแสงสักนิดนะครับ นะครับ ชอบครับสีนี้ผมชอบอยู่แล้วครับสีพวกน้ำเงินฟ้า โอ้โห ยิ่งเหลืองยิ่งเด่นเลย จอดอยู่ข้างรถตีดินเลยนะครับ นะครับโอ้โหจะพาเดินรอบอู่เลยก็คงจะเดินไม่หมดนะครับเอาไว้มันมีเวลาว่างจริงครับเดี๋ยวจะพาเดินวนรอบเลยอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆตรงเฉพาะในส่วนที่ช่างเขาเป็นแผนกที่เขาประกอบรถกันนะครับ แค่ในส่วนนี้ก่อนแล้วกัน สีน่าจะใกล้เคียง อ๋อเป็นน้ำเงินฟ้านะครับแต่มันก็จะสีใกล้เคียงกับเฟรมรถตีดิน ที่ใช้อยู่กันนะครับ นี่ ครับไล่ๆกัน อันนี้ก็ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อผลงานจะเรียกดูผลงานนะครับหรือว่าสอบถามราคาก็ให้ไปดูที่นี่ได้นะครับเพจ Facebook พิมพ์ไปเลยนะครับว่าอู่สงวนศักดิ์นะครับ อู่สงวนศักดิ์ครับ ก็ ลองเข้าไปดูที่เพจกันนะครับ จริงๆแล้วอู่ทำมา20กว่าปีนะครับ แต่ที่เพจเพิ่งจะมาเปิดได้นะปีกว่านะครับ เพิ่งจะมาเปิดในโลกออนไลน์ให้คน รุ่นใหม่เด็กรุ่นหลังนะครับได้ติดตามกันสำหรับลูกค้าท่านเก่าคนที่เล่นรถบรรทุกอยู่แล้วก็จะรู้นะครับว่า อู่สงวนศักดิ์เปิดมานานมากนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะ พาชมบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับถ้าสนใจรถบรรทุกยังไงก็จะเข้าไปดูในเพจเอาเองนะครับ พิมพ์ไปเลยว่าอู่สงวนศักดิ์นะครับผม ครับผลงานก็ ถ้าตามชื่อเสียงนะครับก็จะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับ ต่อขายมา20กว่าปีแล้วนะครับ20ปีได้แน่นอนนะครับ ครับ แต่คือว่ามาเป็นแบบทำเริ่มเป็นอู่ขยายมาจริงจังน่าจะ15ปีนะครับแต่ดั้งเดิมเลยคือต่อจาก เริ่มจากต่อรถกระบะเกียร์นะครับรถอีแตนนะครับแบบที่ภาษาบ้านๆเรียกกันนะครับรถกระบะเกียร์อีแตน4ล้อนะครับ เนี่ยเริ่มต่อตั้งแต่รถแบบนั้นจนมาเป็นรถ6ล้อเล็ก4ล้ออะไร4ล้อกลางก่อน แล้วก็มา6ล้อเล็กนะครับใช่แล้วก็จะมาเป็นรถแบบทุกวันนี้นะครับที่ออกไปได้เห็นกันนะครับ โอเคนะครับสนใจยังไงก็ลองดูที่เพจนะครับเบอร์โทร ติดต่อก็นี่เบอร์นี้นะครับโทรคุยกับเฮียสงวนศักดิ์ โดยตรงได้เลยนะครับ 0899383397โอเคครับก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับผม